เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนคลับวันพีซด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมซึ่งเราไม่ได้ทำ spoil เลยสักตอนนะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมติดงานจริงๆเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเต็มก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคือวันพีซไม่ได้งดใช่ไหมก็เดี๋ยวน่าจะมีตอน spoil เนี่ยออกมานะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดนะครับสามารถหาอ่านได้ที่นั่นเลยแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจัดกันได้เลยซึ่งเปิดมาในหน้าปกเนี่ยจะเป็นทางด้านกลุ่มหมวกฟางนะครับที่ดูเหมือนว่าจะขี่ปลาบินเนี่ยแข่งกันอยู่นั่นเองนะครับแต่จะเป็นทางด้านจินเบนะที่เขาไม่ได้ร่วมแข่งด้วยเพราะว่าเขาว่ายน้ำแทนเนาะอ่ะก็เข้ามาสู่เนื้อเรื่องนะครับคือเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีการเขียนระบุเอาไว้ในมังงะพัดนะว่าแผนการอันชั่วร้ายของภาคีอัศวินเทพเนี่ยได้เปิดฉากพวกเด็กๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะได้เริ่มเห็นว่าเออพวกซาโลเนี่ยวิ่งตามพวกเด็กๆมาโดยที่ซาโลก็พยายามบอกว่าเฮ้ยรอก่อนสิพวกเธอจะรีบไปไหนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมส่วนอีกทางฝั่งนึงเนี่ยก็คือจะมีพวกสัตว์ประหลาดที่เป็นสิ่งที่พวกเด็กๆกลัวเนี่ยโผล่ออกมานะครับคือชื่อตอนนี้มีชื่อตอนว่าภาคีอัศวินเทพนะครับและดูเหมือนว่าพอซาโลวิ่งตามพวกเด็กๆทันเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าอิงวาแม็กโลเนียหลับไปเดินไปจริงๆเหรอเนี่ยและไอ้เจ้าผ้าสีขาวนี่มันอะไรกันแล้วพวกเธอเนี่ยจะไปไหนกันแน่ฮะพวกเด็กๆซึ่งหลังจากที่ตัวของซาโลเนี่ยเขาถามแบบนี้ใช่ไหมดูเหมือนว่าโรบินแล้วก็ทางด้านชอปเปอร์เนี่ยคือจะโผล่มาจากหนวดซาโลแล้วก็ได้บอกว่าระวังนะซาโลอาจารย์คนเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าห้ามแตะต้องตัวของพวกเด็กๆซึ่งตัวของชอปเปอร์เองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าตัวของอาจารย์คนนั้นเนี่ยมันโชกไปด้วยเลือดเลยนะแสดงว่าพวกเด็กๆเนี่ยน่าจะมีอะไรที่อันตรายอยู่นั่นเองซึ่งตัวของซาโลก็เลยบอกว่าถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะนะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเลยนี่นะถ้าปล่อยให้เดินไปแบบนี้แล้วก็มันจะยิ่งอันตรายนะโรบินซึ่งพอตัวของซาโลพยายามที่จะจับเด็กนะครับนั่นก็คือตัวของอิงวาใช่ไหมซึ่งในจังหวะที่ซาโลกำลังจะจับเนี่ยเขาเลยบอกว่าอ้าวพวกเด็กๆกลับไปที่โรงเรียนกันเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็โดนทิ่มแบบเลือดกระฉูดเลยอ่ะพอซาโลโดนทิ่มใช่ไหมก็สะดุ้งหวดดีทีนี้กระเด็นถอยหลังออกไปใช่ไหมก็แบบร้องเจ็บปวดโวยวายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโรบินเนี่ยก็ได้เรียกว่าซาโลเกิดอะไรขึ้นโดนอะไรแทงเขาหรอซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้ซาโลลงไปนอนดิ้นใช่ไหมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเสียงประกาศนะครับหลังจากที่ตัวโรบินถามซาโลไปเนาะว่าโดนอะไรแทงใช่ไหมซาโลลงไปนอนแล้วก็มีการบอกว่าครั้งนี้โรงเรียนวอลลัสนะจู่ๆเด็กทุกคนเนี่ยก็เริ่มหลับไหลโดยที่ไม่มีสติและในหมู่เด็กๆที่หลับเนี่ยก็มีกลุ่มหนึ่งนะที่เดินทางไปไหนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันโดยตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดเก้าคนนั่นเองนะครับหลังจากที่ตัวของแองเจเนี่ยได้มีการประกาศออกไปอย่างนี้ใช่ไหมก็ทางฝั่งดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยเขาก็ฟังการประกาศนั้นด้วยนะครับก็จะตัดมาที่หมู่บ้านทางทิศตะวันตกนั่นเองดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยพอได้ฟังแองเจพูดใช่ไหมแองเจก็จะพูดต่อว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบจุดหมายที่แน่ชัดของพวกเด็กๆนะว่าพวกเขาเนี่ยจะไปที่ไหนและก็ยังคงอธิบายไม่ได้ด้วยว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ย มันคือปรากฏการณ์อะไรกันแน่เหล่าคนยักษ์บางคนเนี่ยก็คือเอกเนกโวยวายเลยนะครับว่าฮะพวกเด็กๆที่โรงเรียนงั้นเหรอลูกของฉันเองเนี่ยก็เรียนอยู่ที่นั่นด้วยนะซึ่งแองเจเนี่ยก็พูดแทรกขึ้นมาว่าเออนอกจากนี้เนี่ยต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่ายังมีสัตว์ประหลาดเนี่ยปรากฏตัวออกมาจากในป่าด้วยซึ่งแน่นอนพวกยักษ์เองเนี่ยก็ต่างตกใจว่าเฮ้ยสัตว์ประหลาดพวกเด็กๆเนี่ยจะปลอดภัยดีหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าหอยทากสื่อสารขนาดใหญ่ก็จะอยู่กับกลุ่มพวกนามิบุ๊กจินเบด้วยใช่ไหมซึ่งก็จะได้ยินเสียงประกาศของแองเจด้วยโดยที่แองเจเนี่ยก็พูดต่อว่าตอนนี้เนี่ยสามารถอธิบายได้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ถนนกิ่งไม้สายแปดพอหลังจากที่แองเจเนี่ยเขาประกาศแบบนี้ใช่ไหมนามิก็เลยบอกว่ามีไฟไหม้ด้วยนี่จู่ๆก็วุ่นวายขึ้นมาใหญ่เลยจะเป็นอะไรไหมนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับจินเบเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าโรงเรียนที่ไปมาเมื่อตะกี้งั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอนามิซึ่งมีการอธิบายถึงไอหอยทากสื่อสารตัวนี้ด้วยนะครับว่ามันเป็นแมลงส่งสารใช่ไหมซึ่งจะใช้งานได้ภายในเกาะเอลบัฟเท่านั้นนะครับที่อื่นจะใช้ไม่ได้นะดูจากทรงแล้วเนาะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็จะตัดกลับมาที่อ่ะก็จะตัดมาที่กลุ่มนามิซะเป็นส่วนใหญ่นะครับดูเหมือนว่าก็จะมีคนขึ้นมาสำรวจอะเนาะว่าไอสิ่งที่ตัวของแองเจพูดเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าโดยที่เขาเนี่ยได้บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกว่ากิ่งไม้หมายเลขแปดหรือเปล่านะไฟไหม้ตรงนั้นอยู่พอดีเลยนะจะเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งตัวของท่านยาวแล้วก็อูซอฟที่กำลังเมาแอเนี่ยตัวของท่านยาวเขาเลยได้บอกว่าเออ แย่แล้วสิหนูอิงวาหรือของข้าเนี่ยก็อยู่ที่โรงเรียนซะด้วยสิซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยตัวของอุซอปเขาเลยบอกว่าหรือนี่มันอะไรหรอซึ่งตอนนั้นเองนะครับนามิก็เลยบอกว่าจะเมาเกินไปแล้วนะยะพวกนายคือในเวลานั้นเองเนี่ยทางด้านบุ๊กเองเนี่ยก็เมาอยู่ใช่ไหมเขาเลยได้บอกว่าเวลาแบบนี้เนี่ยเราต้องตั้งสติกันหน่อยนะครับซึ่งตอนนั้นเองเราจะได้เห็นว่าเรือชวาวเนี่ยเขาได้มีการแล่นมาใช่ไหมด้วยความเร็วเลยก็จะเป็นคนยักษ์นะครับที่เขาเนี่ยคือขึ้นเรือนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปดับเพลิงนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นหน่วยดับเพลิงใช่ไหมออกปฏิบัติการซึ่งแน่นอนนะครับว่าหน่วยดับเพลิงนี้เนี่ยก็พยายามที่จะไปดับเพลิงอะเนาะพอหลังจากที่หน่วยดับเพลิงนี้ไปนะครับเราจะได้เห็นว่ามีปีศาจเนี่ยโผล่ออกมาสกัดกั้นระหว่างทางที่เรือนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปพอดีเลยใช่ไหมพอไอปีศาจตัวนั้นโผล่ออกมาเนี่ยคือโจมตีเรือซะล่วงเลยคนยงคนยักษ์นี่กระเด็นเถนเท่กันหมดนะครับจนกระทั่งณตรงนี้เนี่ยทางด้านดอลลี่โบกี้และรวมถึงตัวท่านยาวเองเนี่ยก็ตกใจนะครับว่าไอสิ่งที่ปรากฏตัวออกมานี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่อ่ะหลังจากนั้นก็จะตัดมาที่ทางด้านตัวของซัมเมอร์ใช่ไหมหรือว่าภาคีอัศวินเทพที่นะตอนนี้เนี่ยมันกำลังกินข้าวอยู่แล้วมันก็บอกว่าเห็นหรือเปล่าล่ะสีหน้าตกตะลึงของเจ้าคนยักษ์ตอนที่โดนหนามทิ่มแทงนะที่เขาเคยกล่าวกันเอาไว้ว่าบุคคลที่รักเนี่ยย่อมจะมีหนามที่คมไงล่ะตรงตามนั้นเป๊ะเลยใช่ไหมเล่าซึ่งตอนนี้เองนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพวกมันสามคนคือตั้งโต๊ะกินอย่างกับร้านอาหารห้าดาวเลยนะครับโดยที่ทางด้านกุนโกเองเนี่ยเขาได้บอกว่าไม่เห็นสักหน่อยซึ่งซัมเมอร์เขาเลยบอกว่าเธอนี่มันน่าเศร้าซะจริงเลยนะกุนโกความรักนั้นนะนะยิ่งใกล้ชิดเนี่ยก็จะยิ่งก่อเกิดความโหยหานะจนแม้เห็นหนามที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแต่ก็ยังทนสวมกอดไปได้เกมนี้เนี่ยถ้าเราไปเล่นกับไอ้พวกพ่อแม่ลูกหรือว่ แบบคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเด็ดสุดๆไปเลยนะกุนโกะพ่อแม่เนี่ยจะยอมกอดร่างของลูกไปพร้อมกับหนามส่วนลูกเนี่ยก็จะทนเห็นพ่อแม่เนี่ยที่ตายไปต่อหน้าต่อตาในระยะเผาขนโดยที่ได้แต่กรีดร้องทั้งน้ำตามันน่าสนุกดีใช่ไหมล่ะกุนโกะการฆ่าเนี่ยมันต้องมีความซึ้งกินใจถึงจะดีนะจำเอาไว้ซึ่งก็ได้มีการเขียนเอาไว้ว่าเซนต์ซัมเมอร์เนี่ยมันเป็นคนที่กินผลไม้ปีศาจนะครับหรือว่าผลเถาวัลย์หนามนั่นเองหรือว่าผลอิบะอิบะนะครับคือมันเป็นคนกินผลนี้ใช่ไหมต่อมานะครับมันก็เลยได้พูดต่อว่าตายเพราะความรักแค่คิดเนี่ยก็น่าตื่นเต้นแล้วเนาะเนาะได้ดูไหมซึ่งพอซัมเมอร์ถามกุนโกะไปแบบนั้นกุนโกะไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรโดยที่ซัมเมอร์เนี่ยก็แบบหงายท้องไปเลยและเขาก็เลยได้บอกว่าไม่สนไม่แคร์ยายผู้หญิงขาดความอบอุ่นเอ้ยซึ่งทางด้านตัวของกิลลิงแฮมเนี่ยเขาเลยได้พูดขึ้นมานะครับว่ากุนโกะเธอเลือกใช้เส้นทางไหนงั้นเหรอซึ่งกุนโกะเขาเลยบอกว่าเออพอดีเนี่ยมันมีกิ่งไม้กิ่งหนึ่งนะครับที่มีการพาดผ่านกลางเกาะพอดีเลยเขาเนี่ยก็เลยเลือกใช้กิ่งนั้นใช่ไหมกุนโกะเนี่ยก็เลยดูเหมือนว่าจะคิดแผนภาพของเกาะนี้ขึ้นมานะครับว่าห้องสมุดนกฮูกถ้าเราดูจากภาพเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับแล้วก็ทางด้านหมู่บ้านทางทิศตะวันตกเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือท่าเรือเนี่ยก็จะอยู่ซ้ายมือเช่นเดียวกันและรวมถึงโรงเรียนวอลลัสเนี่ยก็จะอยู่ทางเดียวกับห้องสมุดนกฮูกใช่ไหมกุนโกะเนี่ยเขาเลือกที่จะเอาเด็กๆเนี่ยผ่านในตรงหมู่บ้านทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะผ่านไปทางพวกทางด้านดอลลี่โบกี้หรือว่านามิอะไรทำนองนี้เนาะก็ต้องรอดูกันว่าพวกนั้นเนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่าและกุนโกะเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าฉันให้พวกมันเดินตรงไปตามเส้นทางนั้นจนกว่าจะถึงเมฆทะเลที่หมู่บ้านนะซึ่งซัมเมอร์เนี่ยพอเขาลุกขึ้นมาได้เขาเลยได้บอกว่าเดินตรงกลางเลยงั้นเหรอเด่นดีนี่หว่าฉันชอบกุนโกะ very good very good พวกมันเนี่ยจะได้รู้ซึ้งไปเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่มีปัญญาทำอะไรทั้งนั้นซึ่งกิลลิงแฮมเนี่ยคือเขาก็กินอาหารอยู่ด้วยใช่ไหมเขาเลยได้บอกว่าเอ้ยซัมเมอร์จานนั้นเนี่ยมันจะต้องเหยาะเกลือเพิ่มอีกนิดนึงนะมันถึงจะอร่อยซึ่งทางด้านซัมเมอร์เองเนี่ยเขาเลยได้นึกถึงเกลือใช่ไหมตัวของกิลลิงแฮมเนี่ยเขาก็เลยทำให้ซัมเมอร์หลับแล้วก็ดึงเกลือออกมาจากความคิดซัมเมอร์นะครับโดยที่มีการระบุไว้ว่าเซนต์กิลลิงแฮมเนี่ยเขากินผลริวๆนะครับพันสัตว์มายาโมเดลกิเลนเข้าไปคือพลังของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถทำความฝันให้กลายเป็นความจริงได้นะครับและตัวของกิลลิงแฮมเขาเลยได้บอกว่าเกลือหินอัสแพ็คหรือสมกับเป็นนักชิมตัวยงเลยนะซัมเมอร์ตื่นได้แล้วซึ่งหลังจากที่ซัมเมอร์ตื่นมาก็จะได้เห็นเกลือใช่ไหมซึ่งตอนนี้ซัมเมอร์เขาเลยได้บอกว่านั่นมันเจ้าพวก เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่ามูม่าที่นายเนี่ยดึงออกมาจากความฝันของพวกเด็กๆนี่หว่ากิลลิงแฮมซึ่งตัวของกิลลิงแฮมเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าแน่นอนว่าฉันเนี่ยให้วิ่งไปพร้อมกับเด็กพวกนั้นด้วยเกลือนี่เสริมรสชาติได้ยอดเยี่ยมไปเลยฮะซึ่งหลังจากที่ตัวของกิลลิงแฮมเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมก็มีทางด้านตัวของกุนโกะเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเออขอฉันด้วยคนก็แล้วกันนะสำหรับเกลือนี่แล้วก็เรือของเหล่าคนยักษ์ที่อยู่ตรงหมู่บ้านน่ะดูเหมือนจะมีอุปกรณ์สื่อหรือว่า painter หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือศิลาตะวันเอาไว้วาดสายรุ้งอยู่บนท้องฟ้าได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวของกุนโกะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะดีใจใช่ไหมว่าเออได้เกลือแล้วมันก็อร่อยดีใช่ไหมซึ่งไอ้คำพูดนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดของกิลลิงแฮมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากุนโกะพอเขาอร่อยเนี่ยเขาเลยบอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่แปลกดีนะซึ่งตอนนั้นเองนะครับทางด้านกิลลิงแฮมเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าที่เหลือเนี่ยก็แค่ข้ามสายรุ้งนั้นกลับไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ซึ่งพอทางด้านกิลลิงแฮมเขายังพูดไม่จบเลยนะตัวของซัมเมอร์เนี่ยมันได้แทรกขึ้นมาว่าเฮียง่ายจังเลยว่ะ quest นี้เกมอะไรฟะเนี่ยจืดชืดเป็นบ้าเลยซึ่งพอหลังจากนั้นนะครับกุนโกะเขาเลยบอกว่าอิ่มท้องมากเลยกินหมดนี่เนี่ยแคลอรี่ก็เป็นศูนย์งั้นเหรอซึ่งตัวของกิลลิงแฮมเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าก็มันเป็นแค่ความฝันนี่นาแต่พลังงานเนี่ยก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะซึ่งณตรงนั้นเองนะครับดูเหมือนว่ากุนโกะเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะซัมเมอร์อุปสรรคเนี่ยมีแน่ฉันเห็นเรือโจรสลัดเนี่ยจอดอยู่ตรงเมฆทะเลของหมู่บ้านอยู่ด้วยสี่จักรพรรดิหมวกฟางเนี่ยขึ้นฝั่งที่เกาะแห่งนี้แล้วซึ่งหลังจากที่กุนโกะแจงไปแบบนี้ใช่ไหมเด็กๆก็ยังคงเดินต่อไปเนาะดูเหมือนว่าจะมีคนพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกเด็กๆเนี่ยมันเดินตรงไปที่ไฟกันแล้วนะซึ่งก็ได้มีคนพูดขึ้นมาต่อว่านั่นไงล่ะพูดไม่ทันขาดคำเลยนะมันก็มีเรื่องที่คาดไม่ถึงเนี่ยเกิดขึ้นซะแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าตายเนี่ยค่อยให้กลุ่มต่อไปเนี่ยเดินไปแทนก็แล้วกันซึ่งน่าจะเป็นกุนโกะนะที่เป็นคนพูดอย่างนี้แล้วก็ไอ้คำพูดก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นซัมเมอร์ใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะตัดมาที่ยมโลกหรือว่าโลกใต้ดินนะครับของทางด้านเอลบาฟดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านฮันลูดินนะครับที่เขาพูดขึ้นมาว่าโลกินี่แกโลกิเองเนี่ยเขาเลยได้สวนกลับมาว่าแน่จริงเนี่ยก็ลองหยุดข้าดูซิฮันลูดินแต่อย่างพวกแกเนี่ยคงจะไม่มีปัญญาหยุดข้าได้หรอกใช่ไหมแค่จะยกแลกเนียให้ขึ้นเนี่ยพวกแกก็ยังคงทำไม่ได้กันเลยด้วยซ้ำเนาะซึ่งตัวของเกิดเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าหวังว่าจะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าล้มตายที่โลกของดวงตะวันนะซึ่งแน่นอนนะครับทางนั้นโลกีเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาต่อว่าต้องมีอยู่แล้วสิเดี๋ยวเพลิงเนี่ยก็จะไม่ลุกลามไปทั่วนั่นแหละเลือกมาซะว่าจะปลดโซ่ตรวนแล้วปล่อยข้าไปหรือพวกแกจะหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าซันจิเนี่ยก็จะพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้เจ้าคนยักษ์ตัวใหญ่โคตรนี่มันอะไรกันฟ้าลูฟี่ลูฟี่ก็เลยบอกว่าหมอนั่นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่ฉันก็เลยจะช่วยเฉยๆนะซึ่งโลกิก็เลยได้บอกว่าหรือจะตายกันให้หมดทุกคนในเกาะเอลบาฟนี่ไม่อย่างนั้นนะนะข้าก็จะเอาชีวิตของไอ้เจ้าพวกอ่อนแอในโลกของดวงตะวันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะซึ่งพอหลังจากที่โลกิมันพูดแบบนี้ใช่ไหมฮันลูดินเนี่ยคือทำมือเบรกไว้เลยโลกิก็เลยบอกว่าถ้าไม่รีบตอบแล้วก็เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเลือกเองนะซึ่งตัวของฮันลูดินก็เลยบอกว่าโอเคโอเคเรายอมแล้วซึ่งตัวโลกิเนี่ยยิ้มแป้นเลยนะครับตัวของโซโลเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าอย่าหลงกลมันสิฮันลูดินซึ่งฮันลูดินเองเนี่ยเขาเลยหันมาบอกว่าโลโลโนอาโซโลซึ่งตัวลูฟี่เองเนี่ยเขาเลยแทรกขึ้นมาเลยนะครับว่าช่วยไม่ได้นะถ้ายังขยับได้เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการให้เองก็สัญญาเอาไว้แบบนั้นนี่ซึ่งตัวของฮันลูดินพอเห็นลูฟี่จะต่อยใช่ไหมซึ่งตัวของฮันลูดินเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าถอยก่อนหมวกฟางถ้าเจ้าเข้าไปใกล้มากกว่านี้เนี่ยจะโดนสายฟ้าของแลกเนียเนี่ยช็อตเอาได้นะซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยโลกิเขาเลยบอกว่าเข้าใจแล้วนี่คือคำตอบของพวกแกสินะไอ้เจ้าพวกอ่อนแอซึ่งตัวของเกิดเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าหยุดสักทีเถอะโลกิถ้าไปโดนพวกเด็กๆเข้าเนี่ยเรื่องมันเนี่ยจะบานปลายกันใหญ่นะโซโลเองก็เลยบอกว่าลูฟี่เอามือไว้ด้วยล่ะไม่งั้นแผลของเจ้านั่นเนี่ยมันจะยิ่งลุกลามไปกันใหญ่นะพอหลังจากที่โซโลพูดแบบนี้ใช่ไหมลูฟี่เขาเลยได้บอกว่า แขนลูกโป่งซึ่งโลกิเนี่ยเขารู้เลยนะครับว่าโอ้ยเวนเอ้ยข้าแพ้แล้วสินะซึ่งลูฟี่เองเนี่ยคือเขาต่อยไปแค่เบาๆเองนะครับคือเหมือนแตะเลยด้วยซ้ำมั้งโลกิก็ล้มตึงลงไปเลยนะครับเรียกได้ว่าล้มทั้งยืนเนาะโซโลก็เลยบอกว่าที่จริงไอ้เจ้านี่เนี่ยอยู่ในสภาพที่ใกล้ตายเต็มที่แล้วนะแล้วมันเนี่ยก็เล่นเดิมพันโดยเค้นพลังชีวิตที่เหลือทั้งหมดเนี่ยออกมาเพื่อขู่เราถ้าหลอกให้เราปล่อยได้สำเร็จมันก็คงจะตั้งใจหนีไปสลบที่ไหนสักแห่งไกลๆที่ไหนก็ได้ละมั้งแต่ก็นึกไม่ถึงเลยนะว่าขนาดมันเสียเลือดขนาดนี้แล้วเนี่ยมันยังทำเรื่องขนาดนี้ได้อีกทีนี้เนี่ยจะรักษาหรือปล่อยให้มันตายก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วนะลูฟี่เองก็เลยบอกว่าฉันเองเนี่ยก็มีธุระกับโลกิแต่ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนั้นสินะหมอนี่เนี่ยเลือดท่วมตัวไปหมดเลยซึ่งโรสเองเนี่ยพอเขาได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาเลยได้บอกว่าจริงอยู่นะเรื่องที่โลกิถูกใครบางคนทำร้ายเนี่ยจนถึงปางตายเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องกับความผิดเดิมของหมอนั่นที่มันเคยทำเอาไว้นะครับซึ่งตัวของโรสเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าก็พอที่จะเดาได้แหละว่าเป็นฝีมือใครใช่ไหมแต่เขาแค่คิดแต่เขาไม่ได้พูดออกไปตัวของลูฟี่เขาก็เลยได้บอกว่าฮัลลูดินขอร้องนะช่วยหมอนี่ทีเถอะนะไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยฉันก็ไม่อยากจะปล่อยให้เขาคนนั้นเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาหรอกนะขอให้ช่วยเขาทีเถอะซึ่งตัวของเกิดเองเนี่ยเขาก็ยอมช่วยเหลือใช่ไหมโดยที่แบบหิ้วถุงเลือดพลุงพลังเต็มไปหมดเลยก็มีคนถามเกิดไปนะครับว่าเฮ้ยกว่ามันจะหายดีเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ตัวของเกิดเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าก็คงจะหลายเดือนเลยนะแต่ถ้าอยากให้การรักษาแบบจริงๆจังๆนะเราก็คงจะไม่ควรปล่อยให้เขาเนี่ยนอนในที่แบบนี้หรอกนะแต่ถ้าพาเขากลับขึ้นไปที่หมู่บ้านก็คงเจอเสียงเรียกร้องที่ให้ประหารแล้วก็โดนฆ่าแน่นอนลูฟี่เองเนี่ยเขาเลยได้ถามว่าหมอนี่เนี่ยมันโดนเกลียดมากขนาดนั้นเลยหรือยังไงพอลูฟี่มันถามแบบนี้ใช่ไหมตัวของฮันลูดินเนี่ยคือมันสวนปั้งขึ้นมาเลยว่าก็มันเป็นสวะไร้ทางเยียวยายังไงล่ะลูฟี่เองเขาเลยได้บอกว่าเขานี่เป็นของจริงสินะซึ่งลูฟี่ตัวมันเล็กพอที่มันจะนั่งอยู่บนเขาโลกิได้เลยก็มีคนอธิบายว่าเขาของโลกิเนี่ยมันคือสิ่งตกทอดจากเผ่าคนยักษ์โบราณเหมือนกับตัวของกษัตริย์ฮาราวผู้เป็นพ่อนั่นเองนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการย้อนอดีตของทั้งโลกิแล้วก็ฮันลูดินในวัยเด็กแล้วก็รวมถึงกษัตริย์ฮาราวด้วยเนาะโดยที่ตัวของกษัตริย์เนี่ยเขาได้พูดว่าพวกเจ้าทั้งสองคือลูกชายที่แสนสำคัญของข้าหลังจากข้าจากไปแล้วเนี่ยขอให้พวกเจ้าเนี่ยรักกันให้มากขึ้นและช่วยกันค้ำจุนเอลบัฟแห่งนี้ด้วยนะฮันลูดินโลกิซึ่งพอตัดกลับมานะครับโลกิที่ตอนนั้นเป็นเด็กเวรอยู่เนี่ยเราเห็นทรงเด็กเวรตั้งแต่เด็กเลยนะมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าพี่ชายตัวกระเปียกแถมอ่อนแอขนาดนี้เนี่ยกูไม่ต้องการหรอกแล้วก็กระทืบฮันลูดินสะล่วงลงไปเลยแล้วก็มีการเยาะเย้ยด้วยว่าเออเจ้าเนี่ยมันก็แค่ลูกนอกสมรสที่ไม่ใช่ทายาทที่แท้จริงของพ่อสักหน่อยเนาะฮันลูดินฮันลูดินเองเนี่ยได้แต่เจ็บใจนะครับตัวโลกิเนี่ยก็ยังคงเหยียดหยามต่อว่าเลือดของแม่เจ้าเนี่ยมันเป็นเลือดที่มีมลทินนะจริงๆเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำซึ่งฮันลูดินพอคิดถึงเรื่องนั้นเนี่ยก็หยิบขวานขึ้นมากะว่าจะฟันโลกิเข้าไปอย่างจังเลยใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนหยุดเอาไว้ก่อนแล้วก็ได้มีคนพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่าทำอะไรแบบวู่วามสิฮันลูดินก็จะเป็นพวกของเพื่อนเขาแหละฮันลูดินเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าฉันไม่เคยยกโทษให้เจ้านี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งเรื่องที่ดูหมิ่นแม่ของฉันแล้วก็เรื่องที่มันฆ่าพ่อด้วยพอโลกิเนี่ยเขามีสติขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเขาก็เลยได้บอกว่าจะฆ่าข้าก็เอาเลยสิฮันลูดินเจ้านักรบข้างหน้าสังเวชเอ้ยซึ่งณตอนนั้นเองนะครับโลกิเขาเลยได้พูดต่อว่า ถ้ามีเวลามามัวหมกมุ่นเรื่องดราม่าของครอบครัวแล้วก็ก็หันไปมองที่ป่าซะมั่งเซอย่าบอกนะว่าแม้แต่เจ้าเนี่ยก็คิดว่าข้าเนี่ยลงมือสังหารพ่อเพราะอยากจะฆ่าเขาจริงๆนะใจจริงของเจ้าเองเนี่ยก็คงจะไม่เชื่อแบบนั้นหรอกใช่ไหมฮัตลูดินซึ่งหลังจากที่ตัวโลกิมันพูดแบบนี้ใช่ไหมก็เป็นการจบไปโดยที่เจตนาที่แท้จริงของโลกิเนี่ยมันคืออะไรโดยที่มีการบอกคำใบ้ไว้แบบนี้คือเราก็สงสัยใช่ไหมว่าจริงๆแล้วการตายของกษัตริย์ฮาราวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฝีมือของโลกิก็ได้หรืออาจจะเป็นฝีมือของไอ้พวกภาคีอัศวินเทพก็ได้หรือกษัตริย์ฮาราวเนี่ยไปตกลงอะไรกับพวกเผ่ามังกรฟ้าจนทำให้โลกิเนี่ยรู้สึกว่าเออคนคนนี้ไม่น่าที่จะเอาไว้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่ามันมีตื้นลึกหนาบางอะไรหรือเปล่าระหว่างสามพ่อลูกนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอมาดูกันก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยและมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ